แตงไถไว้
อืมสิปลูกแตง โอ้ยคือบ่ใส่หมวกหน่อย
เฮ็ดแล้วเหรอเนาะ
เอ้ยบ่หมวกมาใส่ฮ้อนก็ฮ้อน
แล้วก็แห้ง
โอ้ยตาย
แล้ว
ฮ้อนปานนี้บ่หมวกมาใส่
ได้กินของง่าย
เอาได้หยังกินมื้อนี้
เรื่องนี้กินของง่าย
ได้หยังกิน
เอาไปทู
สิปลูกหยังต่อล่ะนี่
ให้ปลูกดอกไผ่ไว้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน้
โอ ผ้าก็เฮ็ดได้รุ่นเดียวแล้ววะผ้านี่ ผ้าซื้อมาเที่ยนึงอยู่ได้อยู่ได้จักรอบ
สาม
โอ้ได้สามรอบ
สามร้อย
ม้วนจักบาทล่ะ
แปดร้อย
อ๋อ มันก็บ่แพงดอกอะ พอฟังอยู่
ร้อยกว่าบาท
อืม
เนี่ย
โอ้ยหญ้าก็จะมันปวดมันเกินเนาะ
จังสันไทยบ่ได้
โอ้บัดนี้สิปลูกไทยใบซะก่อน
ไทยไว้
แตงก็ปลูกได้คักเนาะโอ้ยเพราะมันทะเลเลยคนผ้าก็ได้ โอ้ ดูดะ ใครอยู่แข็งแห้งเฮ็ดเนาะเป็นตาได้อีกหลายปีแล้ววะ
เฮ้ยเมื่อยแล้ว
เป็นตาอีกหลายปีแล้ววะแห้งนี่
อืม
แพงแห้งไปหลายปีได้เด้อ ใส่ละพ่อใหญ่นึงไปใส่ละ เข้าบ้านแล้วบ่
ข้าว
โอ้ไปกินข้าวหอยกินข้าวคือคนละเทีย
แล้วเมื่อยแล้ว
โอ้ยดินก็ดีเป็นตาเฮ็ดง่ายเนาะดินเนาะดินนวลปลูกอ้อยคือสิงามแต่ว่าดินนี่
เมื่อย
ดินปลูกอ้อยนี่งามอย่างคักเลยเด้นี่ ทดลองปลูกอ้อยสักเพียงไรจักเทียเปลี่ยนดินเบิ่ง
ที่หนาก็
อืม ปลูกหาเฮ็ดอันหาพันธุ์มาปลูกไว้
ที่หนาก็
เดี๋ยว มันจะได้พักแห้งสักปีหนึ่งแต่ว่ารายได้ก็บ่ได้หลายได้แปลงนี่
เพราะว่า
แปลงนี่ถ้าบ่เฮ็ดดีบ่ได้เด้นี่
ว่ามันก็บ่ได้หลายก็ บ่ได้หลายทอดเฮ็ดแดงดอก
บ่ายบ่ได้แล้วเนาะปลูกสามปีก็ยังบ่ได้ทอปลูกแตงปีเดียวเด้
เฮ็ดแดงดอกคือแล้วนี่ได้ทุนขึ้นบ่อ้อยนั่นนะ
ว้ายทุนเสียยากแล้ว ปลูกเปิดแปลงนี่กัน ยังเหลือก็บ่กี่บาทเนี่ย
มีราคากับปลูกแตงบ่
เอ้ยก็ปลูกแตงแล้วเนาะดีกว่า
โอ้ยโอ้ยมันสิบปีเดียว
อืม
ปีหนึ่งสามเทียพุ่น
มันบ่ได้ทอ บริการเกษตรเท่าดอกแต่ว่าเฮามันก็ถนัดคนละอย่าง
ปีแล้วมันก็ได้หลายก็ คือบ้านได้หลายก็แตงเขาอ้อยพุ่นละ
โอ้ได้หลายกว่าเฮ็ดป่าเดียวก็ได้หลายกว่าแล้วนั่นท่อนั้นก็ได้หลายกว่าแล้ว โอ้งามคัก
อ้ายก็บ่ไปดูกับไผ
ดินก็ดีตัวละเนาะดินก็ได้ แต่ว่าห้อมนี่ปลูกอ้อยสิดีคักกระดอกเนาะนี่เนาะดินดีคักเลย
โอ้โหสิดอกมันหาบ่คิด
ฮะ
ปลูกดอก บ่ได้กิน
มันบ่พอสิได้กิน
บ่กินเงินเดือน
บ่พอได้เซ็นได้ใช้ดอกอันนี้เฮาหาเงินกินรายวัน
ปีนึงค่อยตัด
อันนั้นก็ปีนึงพุ่นแล้ว
โล
จักสิได้ส่ำใดล่ะน่ะเห็นปลาจังครึ่งสิเหลือพอสองสามบาทบ่ โอ้มันบ่มีแห้งถ้ามีแห้งก็เฮ็ดอันนี้นำเขานี่แหละบ่มีแห้งเฮ็ด เครื่องมือบ่พอบ่มีผู้ช่วยถ้ามีผู้ช่วยก็เฮ็ดอันนี้ล่ะบ่เฮ็ดดอกอันน่ะ เฮ็ดอันนี้ล่ะสิดีกว่าได้กินได้ใช้
โอ้ยสามเดือนแตงสามเดือนมันก็ได้เกียนแต่มันลงทุนหลาย
อืมก็เหลือคือเก่านั่นแหละ ปาด
สองสาม
บักฮุงไงบ่ดกแท้ เอ้ยอยู่บ้านก็เบิดแล้วแม่ม่วงคือว่าเอาไปขายแล้วคือเหลือหลายอยู่
โอ้ยบ่เบิดมันหลาย
อืมเป็นตันพอเลยอยู่เนาะ ของเป็นตันพอเลย
บ่เบิดดอก
เฮ็ดจังไดสิได้พอแปดนาทีนี่สิขุดหยังต่ออีกกำลังได้สามนาทีนึง
เอาโดน
อืม ไปให้ดวงอื่นไปเด็กแปดนาทีเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อไปนะที่ข้างเดียว
อันซับซับต้นบอนให้กูก็ได้แน่จังหน่อย
โอ้ตัดต้นบนได้ยัง
โอเค เอาเฮ็ดหยังก็ได้นี่นี่
เฮ้ยว่าแล้วกูเมื่อยแล้ว
สับปลาสับ ปุ่นไปนั่งเจ้าโฮมไปกัน
ตัดต้นน้องคน
ปุ่น ไปนั่งเจ้าโฮมก็ได้
ว่านางดอกซับมัน้
โอ ยเพิ่นจังไดมันสิหอบแล้วง่าย
จะหอบจังได
ฮะ
กับเขาก็นี่โดดตัว
โอ้ยนี่ว่าจะสิหอบเนี่ยไม่สิแล้ว
เดี๋ยว
มันสิอันนี้ง่ายบ่ล่ะมันนี่
มันแห่แล้วก็เขาอันก็เนาะฝ่าไปใส่
จักมือมันค่อยสิแห้งเฮ้อบ่ได้ฟ้าว
บ่ เดี๋ยวเมื่อก็จุดได้
ฮะ
จุดมือเดียวจุดได้
นี่นะ แต่ว่ามันต้นฝอยๆเนาะ
ผมมือเดียวอะไรบ่แดงมือเจ้าก็ผมก็ผม
เอาไปสากมันเฮ็ดหยังนั่น
นะ
ยกกระไถเหรอ
นะแค่ตั้งหลาย
เออ กูว่าที่ขี่มอเตอร์ไซค์หล่อมไปนี่ออกไปนี่
โอ้ยไปยาก
ฮะบ่อยากเลยละเปียดนี่
ยากไปเท่านี้
บ่ไปดอกคิดเบิ่งแล้วบ่ไปหม่องนี้มันลองเลิกเลย มีแต่ยาฉีดยานะบ่เอา
ดอกอย่างลามงอ
ฮะ
ลามงอ
ลามเมื่อยแบนแล้ว เอ้ยหญ้าแม่ สะอ่อนเนาะอันนี้เพิ่นก็ไถได้ดีเติบอีตัวนี้ ไถได้ดีอยู่นี่ไถหดหน้าแล้วสิเตรียมบ้านเขาแล้วนี่ อยู่ดีไม่แห้งปีหน้าถ้ามันมีรายได้ก็สิเอามานี่มาโกยดินน้ำขอบนี่ออก นี่มันเป็นผัก มันมันละลวงกันเบิดละเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นไถหดหน้าแล้วนี่เตรียมบ้านเขาเนาะค่ะ เดี๋ยวปีหน้าขายต้นดูต้นหยังอยู่แถวนี่ให้เขาเจ้ามาตัดออกเบิด นี่มันเปลี่ยน แม่เสมอกันเบิดละเบิ่ง ตะกี้เป็นผักบักเลิกเลย
แล้วหนังนั่ง
เอ้ยบัดนี้เฮ็ดเป็นกันแท้ขันเลยบัดนี้
ไหลลง
เอาบ่เป็นกันแท้ขันบ่ เฮ็ดเป็นกันแท้ขันนี่
ไปน้ำไหลลง
ฮะ
ไปน้ำไหลลงมันอัน
กันนั่นเดียเนี่ยเฮ็ดเป็นกันแท้ขันเอา ขันกะทิมันกะสิอยู่อันนี่แล้วบักแตงนี่แล้ว ขันก็ได้ โอ้ยเบิ่ง เอาเมื่อยเมื่อยเศร้าโฮมเศร้าโฮม เดี๋ยวมันจะเป็นลมนี่น้ำกินก็มี นี่น้ำกินก็มี นี่ก็ได้หลายเติบเนี่ยเห็นบ่นั่นได้หัวหมวกหนึ่ง ซับที่เพชรยางบักพี่กันมันคืองามอยู่
เอาดอกข้างต้นหอยพด
อืม
หอยกัน
ต้นน้อยว่าสันเพิ่นว่ามันว่าต้นน้อยเลยถางถิ่มปลูกใหม่ พันธุ์บ่ดีหรอวะมันคือใบหงิกใบงอนี่
มันเป็นได้ขั้นดีแล้วมันเป็นลูก
ถอนเอา เออมึงเพิ่นเสียถิ่มเพิ่นเอาถิ่มแต่เสียดายเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวเฮ็ดให้โฮมไปหน่อย
หลายกว่าเก่า
ฮะ
เกิดมาหลายกว่าเก่า
อ๋อ อันนั้นงามคักละวะบ่ได้ไปหลายมือเลย ฮะ เลี้ยวเบิ่งรับสีเขียวเบิ่ละเนาะ เบิ่งเพิ่นอยากได้ปลูกอันใหม่เพิ่นว่าอันเก่ามันบ่ดี ปลูกอันใหม่ได้หลายกว่าเก่าว่าซั่นแล้วว่า ใบมันหยิกมันงอมันฉีดยาแล้วมันบ่ขึ้น ก็เลยไถถิ่ม เบิ่ง แดดร้อนแต่เช้าเนาะ
บ่ได้กินเขาเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้กินเขาได้กินเขาง่าย
แต่ยังกินก็
ทอดปลาทูจะไปทอดปลาทู
อ๋อ บักฮุงพักกันตำส้มตำมาขึ้น แซ่บหลาย ตำบักฮุงก็บักบักหอยบักหอยก็อ้วนดี มีอยู่ว่าหนูชอบตรงนี้แหละว่าสั่นชอบใส่ชอบก้นมันน่ะแหม่ <laughs> เอาหัวทิ่ม เอาหัวทิ่มกินก้นกินขี้โอ้ยลูกบ้า
มีหมูจะมีหมูเห็ด
ฮะ
มีหมูสีมันอยู่นะ
จังว่าเดี๋ยวสิออกมานาอยู่ดอกจังมือเดี๋ยว แต่ว่าถึงมาบ่ได้เนาะยามเที่ยง
แต่มีเพียงมันจำเข้มปวด
เออมันเข้มให้มันตำอยู่บ้านแซ่บทุกมื้อมันบางกะปลาแดกบ่ถือว่าซั่นอยู่หั่น เราก็บ่ซิมก่อนเนาะซั่นดอกว่านั่น เอ้ยหั่น พริกเพิ่นก็จะมัน หยิกได้หยิกดีเบิ่งพุ่นน่ะต้นน้อยๆใบหยิกจน โอ้ย ต้นน้อยๆใบหยิกไว้เอาโลดจักสิ ฮะ ได้หัวหมวกนึงก็อยู่หั่น เออเอาไว้หั่นแล้วสิเก็บเอาอีกให้มันงาม ย่างหาลูกตัวน้อยพุ่น ลูกแล้วก็ไปนั่งเก็บเอา จั่งซั้นเขาสิได้โอ้บ่ไหวแล้วปวดเอวตัวน้อยโพด กูก็สิออกมาเล่นอยู่หน้าทุกมื้อจั่งซี้ล่ะเสาร์ยามมื้อแลงมาถ่ายคลิป เอ้ย จกกะโคมโคมจกก็ได้เนาะเฮ็ดกันกะ บ่เมื่อยบ่ล้า
พี่แต่เปิดกับไม่แดงแดงมันหรอก
ฮะ
พี่ดูร้านกับไม่แดงแดงนี่หน่อยที่จะหาพริกเก่าพริกใหม่บ่มี
มีแต่พริกแรงเบิดนั่นแหละ
พริกใหม่บ่มีเขาคนปลูกมันปลูกเขาสิขาย
อืม เบิ่ง อีกนิดนึงก็พอ เบิ่ง อืม
ใส่เข้าไป
อีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวอีกครึ่งนาที อืม เอาละบัดนี้ได้ละแปดนาที เออขอบคุณมากๆนะคะที่สนับสนุน อำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยขอบคุณค่ะ